รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ18ปีขึ้นไปอาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรมความรุนแรงเพศและการใช้ภาษาที่ต้องใช้วิจรรารณญาณในการรับชมผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนที่พำ ข่าวเธอฉันก็นยังคงสนใจยังคงหวังลึกๆให้เธอได้ดีและมีสักครั้งที่นึกถึงเพื่อนที่ได้มีช่วเวลาที่เราอยู่ด้วยกันสำหรับฉันเมื่อไรมันก็สำคัญผมไม่มีฉัน ตาแล้วฝันตามถึงวันที่สวยงามเธอเวลาที่น้ำตายัางคงมีมีเธอกับฉันอยู่ค้างกันคงมีขอบคุทุกนาทีที่เธอมีให้ฉัน ดึงฝันถึงแม้ฉันนั้นรู้ตัวมาสายขอโทษที่สุดท้ายกลายเป็นคนทำให้เสียไปกายแค่วังลึกๆในใจให้เธอโชคดีใครได้พบกับใครคนหนึ่ง

ว่าพระรุ่น16กเนี่ยนะครับก็เป็นรุ่นที่เรียกได้ว่าสร้างชื่อเสียงนะครับให้กับสาขาไม่แพ้กับรุ่นอื่นๆ 1> PE 1 6เป็นรุ่นที่อาจารย์รู้สึกภาคภูมิใจ เป็นภาระพันใหม่ที่ครูตั้งใจไว้ตั้งแต่พวกเราเข้ามาปีที่1เนาะปีสีปีนี้หนึ่ก็คือเขารักสามัคคีกันแล้วก็เขาช่วยกันเขาแข็งทั้งในเรื่องของวิชาการแล้วก็การทำงานานี่คือที่คกูถึงชื่นชมเนาะก็แตกต่างจากที่เห็นตอนปี 1, นึปีสปีสามเขาเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆประทับใจมากๆนะครับกับการที่ได้มาได้มาสอน รุ่นของพวกเรานะครับแล้วก็คิดว่าพวกเราอ่ะถ่ายทอดวัฒนธรรมไปยังรุ่นน้องได้อย่างสมบรูรณ์แบบนะครับแล้วก็ให้คงความดีดไว้ไปตลอดเป็นปีที่มีความรับผิดชอบรักรักลงยิมมากรักการศึกษามากแล้วก็ทุ่มเทเอาใจใส่รุ่นน้องคอยดูแลไม่ว่ามีกิจจะรมอะไรก็จะมี ความเสียสละมาช่วยน้องตลอดทุกสิ่งเปลี่ยนไปได้วยความทรงจำนิดีทุกอย่างยังคงเก็บไว้ยังคงมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนยังมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนไปยิ่งเวลาอ้างว้างเี่าไรในใจก็ สิ่งที่ครูอยากจะฝากค,คงจะเป็นความในใจก็ <_ d ata> คืออยากจะให้พวกเราอ่านรุ่นนี้เป็นชิ้นงานที่ตั้งใจอ่านหนังสือแล้วสอบบรรจุติดทุกคนเลยค่ะที่จริงรุ่นนี้ไม่ต้องฝากนะ <_ d ata> เขาทำเองมาตลอดอยู่แล้วเนาะจะฝากอะไรไม่ฝากอะไรคุณนึกในใจปุ๊บ <_ d ata> เหมือนเหมือน <_ d ata> มีจิตสื่อ <_ d ata> ถึงกันได้อ่ะ <_ d ata> เขาทำเ <_ d ata> ขาทำหมดเลยอะไรที่เราคิดไปเขาก็ทำให้หมดเลยงานชิ้นสุดท้ายที่อาจารย์อยากฝากพวกเราก็คืออยากให้พวกเราได้ไปสร้างชื่อเสียง ในคำว่าพระราชตรัสขาคนานศ้นะครับไปจะเป็นงอกงามตามที่พวกเราทักบอกไหลนะครับพี่ีกล่าวไว้ว่าจงใช้ชีวิตนะครับอยู่ในโลกนี้ยังมีความสุขและตายอย่างมีความสุขนั่นหมายความว่าให้พวกเราเนี่ยได้ทําทุกอย่างเต็มที่เต็มความสามารถนะครับยัังงงคิดตรวที่เา้อมกน นั่งรำสุรายยันเชา้าหายไปดินจนก็เพื่อนชีวิตมีเพียงขค่มึงเป็นเพื่อนชีวิตจากนี้ You can mark her up you ain't been me ะเป็นความหลังเรื่องเล่ามากมายของเองกับฉันยังคิดถึงวันที่เราตั้งวงคุยกันนั่งรำสุรายยังเสาวหายไปดินมลนก็เพื่อชีวิตมีเพียงแค่มึงเป็นเพื่อนชีวิตจากนี้จนวันสุดท้ายไปจนถึง คณศึกษามอทักษิณอบอุ่นเสมอคณศึกษามทักษิณอบอุ่นเสมอเย่คณศึกษามอทักษิณอบอุ่นเสมอคลศึกษามอทักษิณอบอุ่นเสมอคณศึกษามอทักษิณอบอุ่นเสมอค่ะ อเการจะไปไม่ลากันเลยเหรอฉันเคยบอกว่าฉันใช้ชีวิตทีละหนึ่งส่วนสี่ไม้ผมเพราะอย่างนี้เราถึงรักกันเหมือนพี่น้องเพราะนายก็เหมือนกัน นายจะอยู่กับฉันเสมอเป็นพี game, ่น้องกันตลอดไป